ให้บ้านเป็นจุดเริ่มต้นของทุกความสุขที่แกรนด์ บริทาเนีย คูคต สเตชั่น ออกแบบทุกชีวิตที่ลงตัว เติมเต็มทุกความหมายของคำว่าครอบครัว ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ความเป็นคุณ บนทำเลพื้นที่ดินศักยภาพ พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกและส่วนกลางขนาดใหญ่ เพื่อรองรับการใช้ชีวิตทุกรูปแบบของลูกบ้าน ฟิตเนสขนาดใหญ่เพื่อคนรักสุขภาพ ห้องคิดรูม เพื่อเสริมสร้างพัฒนาการที่ดีสำหรับเด็กๆ พิเศษบริการชัตเทิลแวน รับส่งอุ่นใจถึง BTS สถานีคูคต โปรโมชั่นสำหรับตุลาคมนี้เท่านั้น รับส่วนลดเพิ่มเติมสูงสุดถึง 1,000,000 บาท พร้อมแล้ววันนี้ที่ GRAND BRITANIA KHUKHOT STATION